ส่องทริปตปทนางเอกเจ็ดสีและหวานใจไฮโซบอกเลยอังกฤษหวานเวอร์ขึ้นแทนว่าที่ลูกสะใภ้ที่รักตัวจริงเสียงจริงสำหรับสาวพระพาย รมิดานางเอกสาวช่องเจ็ดสีพอหลังเปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการกับหนุ่มหนุนชนชนกชิดชอบลูกชายของนายเนวินและซ้อต่ายกรุณาก็มีภาพน่ารักน่ารักของพระพายและครอบครัวชิดชอบออกมาให้เห็นกันเรื่อยๆล่าสุดครอบครัวชิดชอบเดินทางไปส่ง3นักฟุตบอลของทีมในการฝึกซ้อมและทดสอบฝีเท้าที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ณประเทศอังกฤษและถือโอกาสเที่ยวพักผ่อนไปในตัวสาวพระพายก็มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวด้วยเช่นกันงานนี้บอกเลยว่าจากภาพที่เห็นนั้นอังกฤษหวานมากจริงๆจ้า